อะไรอ่ะ Oh my gosh มันสมองมันจะรำเบลอ เดี๋ยวขอใส่ฮูดก่อนนะคะ สวัสดี มาแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวหนูมา10 นาทีนะแป๊บเดียวเท่านั้น อาจจะไม่ถึง อันไหนเป็นมืออันไหนเป็นหัว แป๊บนึงนะทุกคน ขอหามือหาหัวก่อน โอเคเจอละ โชว์เสื้อหน่อยครับ อยากได้เสื้อ คือมีแต่คนเดียว <gasps> เย้ โอ้โห ไม่เห็นกัน ไม่เห็นนานมาก เย้ สวัสดี มาแบบเดียวนะ ทุกคนเสื้อสวยมาก เอางี้นะ ขายเสื้อไหมขายค่ะ แน่นอน ไม่มีอะไรที่เราไม่ขายอยู่แล้ว แจ้งชื่อให้นินยังใส่เสื้อ ยังไม่แจ้งค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ถ้าสมมติว่ามีชื่อให้นินลงอีกเรื่องเสื้อนะคะ เดี๋ยวหนูจะ อัดหน้าจอกลุ่มไลน์ให้ทุกคนดูนะว่าเป็นไง <laughs> ปัตตะกร้าด้วย <laughs> ทุกคนรู้ไหมว่า อ่ะอย่างแรกขอบคุณทุกคนที่ รอซิงเกิลนี้นะคะ หนูดีใจมากๆที่มีคนรอเยอะขนาดนี้แบบตั้งแต่ตอนที่ Official ปล่อย hint ไปตอน6โมงใช่ไหมที่เป็นรูปหนูอ่ะ หนูก็ดีใจมากๆ หนูได้อ่าน feedback ทุกอย่างไม่ว่าจะช่องทางไหน Facebook IG หรือว่า Twitter หนูแบบดีใจมากๆที่แบบมีคนรอหนูไม่ว่าจะแบบว่าเป็นแฟนคลับหนูหรือว่าไม่ใช่แฟนคลับหนูหรือว่าแบบไม่ใช่แฟนคลับวงอะไรเงี้ย หนูดีใจมากๆ Hey what's up yo what's up หนูแบบดีใจมากๆจริง ๆนะคะ ที่แบบทุกคนรอผลงานชิ้นนี้ของ BNK48 นะคะ แล้วหนูก็หวังว่าผลงานชิ้นนี้จะออกมาดีแล้วก็ แบบเป็นการแบบตอบแทนทุกคนได้ แล้วก็ ขอให้มันออกมาดีมากเพราะว่าหนูกับเพื่อนๆอีก 12 คนตั้งใจมากๆนะคะ แบบมากๆทุกคนตั้งใจมากๆ มากๆจริง ๆนะคะ ใช่ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รอกันวันนี้ ดีใจมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพูดเรื่อง rumor แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พูดเรื่องงานจับมือ ดีใจมากเพลงเพราะมาก MV ยัง MV ปล่อยวันที่ 29 นะคะ แล้วก็ first performance ครั้งแรกที่คอนเสิร์ตวันที่ 29 เหมือนกัน ส่วนรูปคอนเซปต์ต่างๆนานาเริ่มปล่อยพรุ่งนี้นะคะ วันละ 3 คน ใช่ พรุ่งนี้ก็จะเป็นพี่เอิญพี่อีฟ แล้วก็พี่เฟรม จับได้ เรามานานดีใจมาก ขอบคุณนะ หนูก็ดีใจมากๆ ขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่รอ ดีใจมากๆ ดีใจมากแบบโล่งแล้ว ดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันวันนี้ ที่ไม่ได้มาอยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่รอเราก็แบบอยู่ด้วยกันอ่ะ หนูแบบดีใจมากเลยอ่ะ ที่แบบอย่างสำหรับหนูใช่ไหมหนูรู้สึกว่าผลงานชิ้นเนี้ยเป็นการแบบ หนูอยากให้เป็นการขอบคุณทุกคนเลยที่แบบว่าสนับสนุนหนูมา5 ปีอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ยังไม่มีอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นที่แบบจะเอามาขอบคุณทุกคนอะไรเงี้ย แบบ ไม่มีอ่ะ เออ <laughs> ที่แบบหนูก็แบบมีเคยได้เล่นหนังอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบไม่เกี่ยวกับในวงใช่ไหมล่ะแต่ว่าก็อันนี้เป็นอันที่เกี่ยวกับในวง แล้วก็ทุกคนโหวตมาให้หนูด้วยเป็นราคาแพงมากๆ แล้วก็หนูก็ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุด หนูก็ ไม่มีการแบบว่าเข้าไปร่วมในหลาย process มากๆ แบบ <laughs> มากๆแบบปกติเขาไม่ได้ให้ member เข้าไปแบบ ขนาดนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าหนูอะอยากขอบคุณทุกคนจริงๆ ก็เลยแบบ ขอยุ่งหน่อยนะคะ ขอเช็คหน่อยได้ไหมคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ <laughs> แต่ว่าหนูยังไม่ได้ดู MV นะทุกคน ใช่ หนูยังไม่ได้ดู MV ดูพร้อมกัน ใช่ หนูก็ได้เข้าไปช่วยหลายส่วนมาก แบบไม่ได้ช่วยสิ ก็อย่าใช้คำว่าช่วยเขาเลยกว่าออกความเห็น เข้าประชุม MV หนูก็เข้านะ <laughs> แบบเขาประชุมกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปกติเขาจะประชุมแค่ผู้กำกับกับผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ย กัปตันก็ไม่ได้เข้านะ แต่หนูเข้า <laughs> แต่หนูได้เข้า เพราะว่าหนู ขอเช็คหน่อย <laughs> เพราะว่าแบบอยากให้มันออกมาแบบดีมากๆ แล้วก็แบบ หนูรู้สึกว่าหนูแบบ รู้ว่าแฟนคลับอยากได้อะไรอ่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่า คิดว่าแฟนคลับ หนูรู้สึกว่าหนูรู้ หนูรู้สึกว่าหนูมั่นใจว่าหนูรู้ว่าแฟนคลับต้องการอะไร และหนูต้องการอะไร ใช่ <laughs> มาก คือขอรู้หน่อย ขอใส่ใจหน่อยได้ไหม เพราะว่าโห คือจะว่าไปเพลงเราก็ไม่ได้มาเล่นๆ คือก็ขอนิดนึง ขอหน่อย <laughs> ขอรู้หน่อยนะ <laughs> เห็น teaser แล้วแบบตอนเพลงขึ้นสุดท้ายคือร้องไห้เหรอ <laughs> แต่ว่า อย่างแรกเลยคือ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่างแรกคืออย่างแรกหลายรอบแล้ว <laughs> หมายถึงว่า หนูดีใจมากๆที่ทุกคนรับรู้ถึง hint rumor ที่แบบว่าเราใบ้กันมาตลอดไม่ว่าจะแบบว่าเป็นตั้งแต่รูปแรกยันรูปสุดท้ายเลย ดีใจมากๆแล้วก็แบบขอบคุณมากที่แบบมีคน appreciate นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นแบบแฟนคลับคนไหนที่แบบว่าสามารถแบบแกะรหัสออกหรือว่าคนไหนที่แบบรู้เรื่องอะไรเงี้ยหรือว่าหนูเห็นว่าแบบมีการสร้างแบบเพจขึ้นมาที่แบบมีไว้สำหรับแบบ rumor โดยเฉพาะแบบหนูขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตอนแรกหนูไม่คิดเลยว่าแบบเออมันจะแบบได้รับการแบบมองเห็นขนาดนี้หนูขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ทีมงานเบื้องหลังมากๆนะคะ ที่คิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมานะคะ ขอบคุณมากๆ พี่ทีมงานก็เก่งมากๆ ทุกคนก็เก่งมากๆที่รู้อะ <laughs> teaser โคตรจะโมเน่ทุกคนคือหนูว่าพากย์แล้วหนูรู้สึกหนูไม่มั่นใจกับเสียงตัวเองเลยหนูรู้สึกเหมือนเสียงหนูเหมือนเด็กแบบเล่นเกมแล้วเปิดใหม่อะ หนูรู้สึกเสียงหนูเหมือนแบบเด็กใน Roblox อะทุกคน ซึ่งก็เป็นจริงๆนั่นแหละแต่ว่า <laughs> หนูต้องลองเสียงตัวเองว่า แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ สิ่งนี้นะคะ คือหนูไม่ได้อยากจะแบบตั้งใจขาย อันนี้ขนาดนั้นนะคือแต่คือหนูภูมิใจกับสิ่งนี้จริงๆแล้วหนูก็ดีใจมากจริงทุกคนจำได้ป่ะที่หนูเคยพูดในไลฟ์ว่าแบบเออมีอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ Rumor ที่แบบไม่ใช่เพลงไม่ใช่ MV นะแต่เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออดีใจมากๆอ่ะก็คือ merchandise ตัวนี้แหละทุกคนเพราะว่าทุกคนที่เป็นแฟนคลับหนูอ่ะจะรู้ว่าหนูชอบใส่ hoodie มากหนูเป็นคนที่มี hoodie เยอะมากๆนะคะในห้องหนูชอบใส่ hood มากๆแบบเป็นชีวิตจิตใจไม่ว่าหนูจะไปที่ไหนหนูจะซื้อ hood ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้คือเป็นคนชอบ hood มากๆนะทุกคนแล้วทุกคนรู้ป่ะทีเนี้ยคือหนูไม่เคยออกความคิดเห็นเรื่อง merchandise เลยนะแต่ว่ามีพี่ทีมงานเบื้องหลังที่เขาแบบว่า แบบ คือพี่เขาอะแคป IG หนูอะทุกโพสที่มี hood แคปแล้วก็ส่งให้ผู้ใหญ่เราก็ขอผู้ใหญ่ว่าเออเห็นน้องชอบ hoodie แบบเราทำ merchandise เป็น hoodie ดีไหม oh my god หนูก็เลยแบบรู้สึกแบบ oh my god หนูดีใจมากที่เขาแบบใส่ใจหนูมากขนาดนี้แบบ หนูแบบดีใจมากทุกคนแล้วแบบที่ผ่านมา BNK ก็แบบว่าเออมีแต่แบบเสื้อยืดอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็แบบดีใจมากที่แบบครั้งนี้มันเป็นแบบ มันเป็น hoodie แล้วมันก็แบบคือเนื้อผ้าคือหนูไม่ได้จะขายของนะแต่แบบ คือเนื้อมันดีมากหมายถึงว่าแบบเรียกว่าอะไรคือมันไม่ได้มันพอดีอะทุกคนแบบมันไม่ได้หนาวแล้วมันก็ไม่ได้บางขนาดนั้นแบบมันกันหนาวได้แน่นอนแล้วมันก็ไม่ร้อนเลยอะแบบ ผ้ามันดีมาก คือหนูดีใจมากจริงๆที่แบบว่าพี่ทีมงานเขาแบบใส่ใจหนูมากแล้วเขาไม่ได้บอกหนูเลยเขามาบอกหนูทีหลังแล้วแบบเขาก็เอาแชทให้ดูว่าเออเนี่ยเขาคุยกับผู้ใหญ่มาว่าแบบเขาแคปมาเลยแบบใน IG หนูว่าหนูใส่ hood อันไหนแล้วเขาแคปแล้วเขาแบบขออนุญาตเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะคะที่แอปพูฟดีใจมากอะทุกคนที่แบบได้เป็น hood มาคือมันแบบเป็นหนูมากอะคือหนูชอบ hoodie มากมีสีดำด้วยนะคะนี่พูดเลย ไม่สนแล้ว <laughs> ไม่มีใครบอกแต่พูดแล้ว พูดมีสีดำนะคะไม่ต้องห่วงมีสีดำค่ะมีสีขาวมีสีดำ โมเน่เก่งมากภูมิใจในตัวแกสุดๆขอบคุณนะหนูก็ภูมิใจในตัวทุกคนดูฝ่ายตั้งใจมากใช่ทุกคนหนูแบบเดี๋ยว MV ออกหนูจะมาเล่าให้ฟังนะว่าแบบโหทุกฝ่ายโคตรตั้งใจอะหนูจะบอกว่าวันถ่าย MV อะแบบมันมีเหตุการณ์ที่หนูอะรับรู้ได้เลยว่าแบบโหทุกคนแบบ คือทุกคนในกองอะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นพี่ตากล้องพี่ช่างไฟผู้กำกับพี่ staff ผู้บริหารมาดูด้วยนะคะ <laughs> member ครูสอนเต้นทุกคน คือทุกคนแบบขออนุญาตนะคะทุกคนแบบ ทุกคนโคตรตั้งใจอะทุกคนโคตร โคตรทุ่มเทอะแบบ คนโคตรทุ่มเทกับสิ่งนี้มากอะแบบทุกคนตั้งใจมากอะ กับสิ่งเนี้ยเป็นแบบบรรยากาศให้หนูสัมผัสได้เลยว่าแบบ โอ๊ยหนูแบบโคตรโชคดีอะที่แบบว่าแบบ ได้อยู่ในแบบตรงนี้ที่แบบโอ้โหทุกคนตั้งใจทำงานกันมากอะดีใจมากที่แบบทุกคนทุ่มกับเพลงนี้มาก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะ มันทำให้รู้สึกว่าแบบเออหนูไม่ได้แบบทุ่มมีคนเดียวอะแบบ มีความสุขมากเลยอะทุกคนที่แบบว่าเออทุกคนแบบอยากทำงานเดียวกับเราอยากแบบอยากสู้กับงานเดียวกับเราอะไรเงี้ยมันไม่รู้สึกว่าแบบเออ เราอยากทำให้มันแบบออกมาดีอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนการทำงานครั้งอื่นๆอะมันเป็นการหนูพูดจริงนะมันไม่เหมือนการทำ MV Rumor หรือการทำ Rumor อะมันไม่เหมือนการทำงานครั้งอื่นเลยหนูรู้สึกว่าแบบ หนูรู้สึกแบบสำหรับหนูนะหนูแค่รู้สึกว่ามันแบบวิเศษมากๆสำหรับหนูอะอาจจะรู้สึกเป๋ <laughs> ไม่รู้แต่หนูมารู้สึกอะว่าแบบ โคตรโคตรจะแบบมีความสุขอะ นั่นแหละทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเดี๋ยวซึ้งไม่ซึ้งไม่ถึง ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่รอกันก็ จะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ อย่าร้องไห้ <laughs> ไม่ร้อง เฮ้ยขอปรับแอร์ทีนึงได้ปะ ขอบคุณทุกคนมากๆหนูจะบอกว่าพี่ทีมงานเขาแบบทุกคนรู้ป่ะว่าแผนการโปรโมทไม่ว่าจะแบบว่าเป็นการแบบว่า spoil หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามอะทุกอย่างแบบถูกคิดมามากกว่าครึ่งปีอะ ทุกคนตรงนี้ตั้งใจมากๆหนูดีใจมากๆที่แบบโถ มีคนอยาก work กับเพลงนี้ขนาดนี้อะ นั่นแหละทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะที่ เสียงเหมือนร้องไม่ได้ร้องค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะที่รอดูเพลงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกสำหรับทุกความเอ็นดูสำหรับเพลงนี้นะคะแล้วก็ขอฝากเซมัสึทุกคนในเพลงนี้ด้วยเพราะว่าเซมัสึทุกคนในนี้แบบ โคตรเก่งเพราะว่า วันก่อนนะคะไปถ่ายตืดๆๆมากับเซมัสึเพลงนี้แล้วแบบโหเซเพลงนี้แบบโคตรเก่งอะ เก่งมากขอหนังสือพิมพ์ความจริงอยากขายมากเลยอะแต่ว่าแบบก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าหนังสือพิมพ์ดีมากทุกคน หนังสือพิมพ์สวยมากหนูรู้สึกเป็น artwork ที่หนูชอบมากเลยหนังสือพิมพ์ คุ้มค่ากับการรอคอยมากดีดีมากๆเลยครับทุกอย่างเลยจริงเหรอขอบคุณนะคะ ใครติดเซมบ้างคะ มี โมเน่ค่ะแล้วก็พี่ฮูปมีนพี่ยาหยี แพท แป๊บนึงนะขอรับใหม่ โมเน่ มีนพี่ฮูปพี่ยาหยีแพทเจลลี่มิชาวาว่าพี่อีฟพี่พีคพี่เอิญ มิชาไปยัง มิชาพี่เฟรมมิชาไปยัง มิชาไปยัง มิชา มิชาไปยัง เจลลี่ไปแล้วมิชาไปยัง พี่เกต มิชาไปแล้วพี่เกต โอเค พี่เกตนะคะเซมบัสึเก่งมากๆทุกคนในนี้เก่งมาก ขายหน่อยจะซื้อ ใช่ปะอยากให้ทำหนังสือพิมพ์ขายมาก ไม่รู้ว่าจะมียังไงยังไงคือไม่ได้ลืมใครนะคะทุกคนมันแค่ตื่นเต้นเฉยๆคือคนดูไลฟ์เยอะมากก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รอไม่รู้จะแบบขอบคุณยังไงแต่ว่าก็ถ้าใครอยากดู performance first performance นะคะก็สามารถมารับชมได้ที่คอนเสิร์ต BNK48 CGM48 นะคะวันเสาร์หน้านะคะหรือว่าอีก1สัปดาห์ ก็คือเวลาเนี้ยบนเวลานี้ของสัปดาห์2สัปดาห์หน้าคือ perform เสร็จแล้ว <laughs> MV ได้ดูแล้ว MV วันที่29เหมือนกันนะคะทุกคนสำนักพิมพ์จะปิดแล้วค่ะบอกไม่ได้เงินเดือน <laughs> ทำไมอะ บอกไม่ได้เงินเดือน เสื้อตัวละเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้ค่ะ <laughs> ต้องรอติดตามนะคะทุกคนว่าเสื้อจะแบบมีการขายแบบรูปแบบการขายจะเป็นยังไงหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน จะมีเปิดตัวไหมครับ ไม่รู้ไม่บอกแต่ว่าเอาที่ว่าตอนนี้นะคะ ก็คือเปิดตัวในคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่าถ้าจะมีอีเวนต์แยกยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามก่อนนะทุกคน ยังไงก็จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนกับเพลงนี้ทุกฝ่ายตั้งใจมากๆนะคะ มีอะไรนอกจากเสื้อไหม มีค่ะ <laughs> มีเรื่องให้ทุกคน ได้เลือก ที่จะสเปนอีกแน่นอนนะคะ กับเพลงนี้ ก็ฝากทุกคนกับเพลงนี้ด้วยนะคะ ดีใจอ่ะ ดีใจอ่ะ นี่คือแบบทุกคนรู้ป่าวว่าแบบหนูอยู่กับคำพูดแบบว่า ตั้งแต่เดือนกรกฎาปีที่แล้วอ่ะ หนูอยู่กับคำพูดรอ rumor นะรอ rumor นะ อยู่อย่างนั้น กรกฎาสิงหากันยาตุลา พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา <laughs> ทุกวันรอ rumor <laughs> หนูก็แบบอยากให้มันมาแล้วมันก็มาแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนเป็นเวลาเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด โอเคไหมอย่าลืมมาสอนเต้น ไม่ลืมหรอก ไม่ลืมแน่นอน จะลืมได้ไง แล้วก็ คาดหวังให้ทุกคนเต้นตามกันด้วยนะคะ <laughs> นี่ทุกคนเสื้อสวยมาก อุ้ย คือเสื้อมันสวยอะ นั่นแหละทุกคน ไว้เจอกันนะ ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ ให้ทุกคนได้พักผ่อนแล้ว ทุกคนถึงบ้านกันยัง วันนี้มาขอบคุณทุกคนเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดเรื่องงานจับมือเพราะว่า โอ้โห ขอเกริ่นหน่อยว่างานจับมือครั้งนี้เป็นงานจับมือที่คนเยอะมากถึงแม้ว่าจะเป็นแค่วันเดียวของหนูแล้ววันนี้ไม่ได้ถึงวันพรุ่งนี้แต่แบบคนโคตรเยอะ เยอะแบบ เยอะมากแบบ โคตรเยอะอะแบบหนูงงมากคือคนเยอะมากๆหนูขอบคุณทุกคนมากหนูดีใจมากแล้วก็ไม่เหนื่อยเลยนะคะ คืออยากถามหนูเลยว่าเหนื่อยไหมถามทุกคนเถอะว่าต่อแถวเหนื่อยไหมเพราะว่าหนูไม่เหนื่อยเลยนะคะ หนูมีความสุขมาก Any date when the hoodie gonna be on sale? I don't know. I don't even know. But you can check at the BNK48 fan page. Bye bye เก่งมากนะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เพียบ จริงไหม <laughs> พรุ่งนี้จะมีคนมาไหมเพราะว่าวันนี้อาจจะมา โอ๊ย อะไรอ่ะ นัดกันเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะลูเมอร์ดิวะลูเมอร์ดิวะลูเมอร์ดิวะ ลูเมอร์ดิวะ ลูเมอร์ดิวะ Oh my god ขอบคุณทุกคนนะคะลูเมอร์ดิวะลู Oh my god ทำไมเยอะจังอ๋อคือทุกคนนัดกันเหรอ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ เอ้ย เก่งอะ ขอบคุณนะทุกคน หนูต้องตอบทุกคนว่าอะไร ทุกคนดีวะ ทุกคนดีวะ ลูเมอร์ดีวะใหม่เลยอันหนึ่งขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมาก มีความสุขมากวันนี้ เดี๋ยวไปให้กำลังใจทุกคนวันพรุ่งนี้ เจอกันนะทุกคน พรุ่งนี้มีรอบตอน 5 โมง แล้วก็อีกทีรอบพิเศษนะคะ เจอกัน5 โมงใส่ชุดยีน แล้วก็6 โมงชุดอะไรก็ได้ตามใจหนูนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหนูจะใส่ อันนี้ไป <laughs> Sweet Dreams เจอกัน tomorrow เจอกันนะคะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณนะ วันนี้มีความสุขมากเลย ไว้เจอกันนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็แชร์ Rumor ด้วยนะคะ ขอ engage แบบ ให้แบบงงเอาขอ engage แบบช่ำๆนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ เพลงนี้ตั้งใจมากๆนะคะ จะพยายามตอบแทนคำรักจากทุกคนให้ได้มากที่สุดนะคะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย